สวัสดีค่ะ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ วันนี้จะมารีวิวหุ้มเบาะแบบสวมพร้อมกับปูพื้น เจ็ด ดี กับรุ่นรถ ALTIS นะคะ เชื่อไหมคะว่าอันเนี้ยคือหุ้มเบาะแบบสวมนะ แต่เป็นสวมที่เข้ารูปกระชับตรงรุ่นมากๆนะคะ โดยที่หนังจะเป็นหนังคุณภาพหนา หนึ่ง มิลเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ หนึ่ง มิลเต็ม ไม่ใช้หนังตกเกรดเด็ดขาด เพราะว่าที่ร้านเราเน้นคุณภาพนะคะ อันนี้จะเป็นสีไวน์แดงนะคะ ตัดสีขอบสีดำ แล้วก็ได้เย็บสีครีมค่ะ สวมทับเต็มตัวเลย เข้ารูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงหัวหมอน ตัวพิง หรือว่าตัวนั่งนะคะ ที่ร้านจะทำเป็นงานตรงรุ่นเข้ารูปเท่านั้น นี่สวยๆแบบนี้เลยที่คาร์ไบรท์โปรดักส์นะคะ งานเนียนๆแบบนี้ ตะเข็บคู่ทั้งหมดเป็นด้ายไนล่อนเบอร์หนาเบอร์ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ใส่พร้อมกับปูพื้นที่เป็นรุ่น เจ็ด ดี ด้วย รุ่น เจ็ด ดี นะคะ ก็คือมี สอง ชั้น ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นรุ่น หก ดี ก่อน แล้วก็เสริมใยดักฝุ่นด้านบนแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่กลัวเลอะเยอะ ขี้โคลนขี้ดินขี้ทรายนะคะ จัดเต็มก็คือแนะนำเพิ่มเป็น เจ็ด ดี เลย เพราะว่ารักษาง่ายแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ ส่วนรุ่น หก ดี ก็เป็นตัวหนา สิบสาม มิลเต็มค่ะ ปิดขอบแน่นทุกอย่างเลย เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของที่ร้านนะคะ ก็จะมียกขอบอะไรให้หมดเลย นี่นะคะ ปิดเต็มจนถึงด้านข้างฝั่งนู้นเลย ส่วนที่เบาะหลังนะคะ ด้านหลังของเบาะหน้าก็จะมีกระเป๋าให้หนึ่งคู่นะคะ คือซ้ายแล้วก็ขวา หนังที่ใช้จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หนาๆแบบนี้เลยนะ หนัง หนึ่ง มิล ฟองน้ำแน่นๆ ห้า มิล แล้วก็ซับหลังด้วยผ้าทีคอร์ด ผ้าทีคอร์ดตัวนี้จะช่วยเสริมความทนนะคะ ที่เรากล้าโชว์แบบนี้ เพราะว่าเราใช้สเปคนี้ทุกคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนนะคะ จะเป็นสเปคนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่าร้านจะใช้หนังบางไหมอะไรไหม คือเป็นเกรดนี้หมด สามารถมาดูตัวอย่างงานจริงได้ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ก่อนได้นะคะ ส่วนที่เบาะหลังรุ่นนี้มีหัวหมอนทั้งหมด สาม ใบนะคะ ตัวพิงเป็นแบบนี้ไม่มีเท้าแขนตรงกลาง แล้วก็ตัวนั่งจะเป็นแบบนี้นะคะ หากใครสนใจนะคะ ชอบสินค้าของคาร์ไบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็มาเจอกันได้ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ หรือจะแอดไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้ที่ ไลน์ แอดคาเก้าสิบเก้า แล้วก็จะมีเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ ติดต่อมาได้เลย แจ้งรุ่นรถปีรถมานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ